ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ จะพาน้องๆ มาฟังประวัติเกี่ยวกับวันเด็กแห่งชาติ ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ค่ะ วันเด็กแห่งชาติของประเทศไทย ตรงกับวันที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันหยุดราชการที่ไม่ได้ชดเชยในวันที่ทำงานถัดไป มีการให้ความขวัญวันเด็กในทุกๆปี โดยนายกรัฐมนตรีเริ่มต้นจัดงานวันเด็กครั้งแรก เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2498 โดยได้กำหนดให้เป็นวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม เป็นวันเด็กแห่งชาติ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2508 ได้มีมติเปลี่ยนแปลงเป็นวันเด็กแห่งชาติ มาเป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม โดยเริ่มจัดงานวันเด็กในปี 2509 คำขวัญวันเด็กปี 2566 รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี